Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องยุนกับ UFAAUTO98 ครับผมกับเกมเซ็กซี่บาคาร่านะครับเนาะ อันนี้ก็ลงให้ดูในช่อง V4 ก่อนละกันนะครับเนาะเดี๋ยว V3 กลับมาก็จะไปจัดให้นะครับเนาะตอนนี้ก็เหลือน่าจะประมาณ 2-3 วันนะผู้ชม <laughs> มันรวดเร็วทันใจจริงๆนะบาคาร่า เอามาลองลุ้นดูหน่อยครับผมออโต้98ก็ระบบออโต้นะครับเนาะรวดเร็วทันใจดีครับผม ก็เล่นมานานอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะผมก็เล่นมานานส่วนมากผมจะเล่น เอาเล่นพวกยูฟ่าจะเล่นพวกบาร์พวกไฮโลไทยครับผมคือมันครบอ่ะ มาลุยกันครับผมมา 1,500 จัดไปก่อนเลย 1,000 แล้วก็ใส่พวกโบนัสไปด้วยครับผมสักหน่อยแล้วกันเนาะ โบนัสกับไพ่คู่ครับผมเสมอไว้ด้วยแล้วกันอ่ะมา เป็นจังไดน้องเหมยเป็นจังไดน้องเหมยเปิดแรกอย่าวอด250นี่ตามยากนะผู้ชมนะแต่ก็ตามได้ ขึ้นแถวใหม่ด้วยครับผม ขึ้นแถวใหม่ด้วยยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย อีหยังวะคือไม่เปิด เอาแล้วไงมันเปลี่ยนไพ่หรือเปล่าโอ้ยเรียบร้อยสวยเอามาดีว่ะโอ้โห9เสมอน่ะมันเหลือเกิน อีหยังวะดูดิเราหน้า9มามัน9ตาม เกินแบบนี้ก็โปเกินนะครับเนาะ โอ้โหเอาอย่างดีครับผมที่ได้มา300กำไร ตามจุดเดิมเลยนะผู้ชมตามเดิมเลยนะดูเสมอนะครับเสมอมันตัดหนีเลยผมก็หนีขึ้นเลยครับผมหนีขึ้นเลยครับผม ดูเสมอต้นเกมนะมาเสมอเพื่อแล้วมันจะขึ้นเปลี่ยนไปเลยอันนี้เราก็ตามเขาเลยครับผม ตามไปก่อนครับผม <laughs> ตามไปก่อน มาน้องหมวยครับผมเป็นจังเดมันเป็นจังเด มันเป็นจังเดครับผมหน้า4หน้า7ยังไง หน้าหลังเรียบร้อยปอก8มาหนึ่งทีเรียบร้อยถ้ามันเปิดหน้า2มานี่ผมว่ามันโปรแน่นอนท่านผู้ชมเรา8มามัน7มาเอาไพ่คู่แตกครับผมสวย เป็นจังเดเป็นจังเดเอามา4-2ครับผม จุดนะครับมันจะมีจุดเนี่ยจุดไพ่คู่ท่านผู้ชม เรามองได้หลายอย่างบางทีมองจุดด้วยแล้วก็มองเขาไพ่ด้วยควบคู่กันไปความน่าจะเป็นนะท่านผู้ชมความน่าจะเป็นอ่ะไปครับผมแดงแดงครับผม จัดไปเน้นๆครับผม ความน่าจะเป็นนะท่านผู้ชมนะความน่าจะเป็นดูช่วงต้นเกมดิต้นเกมมันมีจุดไพ่คู่ปุ๊บจะตัดหนีทันทีเลย เอาเฮ้ยหน้า7ว่ะอย่านะเว้ยเอาลดแต้มเรายังไงเรายังไง3แต้ม เอา2แต้มยังไงเราเรียบร้อยสวยโอ้ยเป็นรถแต้ม โอ้ยยังว่าเป็นรถแต้มเจ้าของแม่ <laughs> โดนดีครับแบบนี้เอา 5,000ครับผม 5,900อุ้ย เอาดิ 1,500ไม่ได้ 5,900ก็ถือว่าโอเคนะผู้ชมนะ ไม้2ไม้3ไม้แบบบวกติดทุกไม้นี้ก็หนีได้เลยสบายครับผมสบายใจไปครับผมมาลุยน้ำเงิน ลุยน้ำเงินไปครับผม เบาได้เบานะผู้ชมนะไม่ใช่จะใส่แบบหนักทุกไม้ <laughs> เอาพอประมาณพอครับผม สวยๆหน่อยน้องหมวย สวยๆหน่อย สวยๆหน่อย โอ้โห7แต้มมาไม่เป็นไรครับผมเอา6แต้มโดนดีแบบนี้โอ้โหห่างกันแต้มเดียว มันน่าเจ็บใจนะที่ว่าไพ่มันห่างกันแต้มเดียวคุณผู้ชมเนาะ โอ้โหเอาสวยครับผมมา 6,500 โอเค กำไร 5,000 เนี่ยคุณผู้ชมนะ คือติดบวกทุกไม้อ่ะ โหใจอยากใส่ อยากลองเสมอนะผู้ชมนะอ่ะเราลองไปนี้ดีกว่าน้ำเงินไปน้ำเงินก่อนดีกว่าต้องถึงเวลาที่จะลงแล้วนะครับเนาะ500มาดิ เอาเศษเล่นผมชอบเอาเศษเวลามันมีเศษอยู่300 400เราจะเก็บเป็นก้อนไว้นะครับเราจะไม่แตก นอกจากที่ว่าจะไม่จำเป็นมันไส้จริงๆนะครับเนาะยังไงเอ่ย2มา เอาสวยครับผมหน้า7มายังไงต่อ ยังไงต่อมันแต้มเดียวทันไม่เอ่ยทันไม่เอ่ยโอ้ยเสมอเสมอเฉยว่ะ โอ้โหก็เกิน โอ้แล้วว่าจะใส่เสมอแล้วไม่ได้ใส่ด้วยเพราะว่ามันคิดว่ามันมีเศษอยู่แค่นั้นคุณผู้ชม อ่ะโอเคช่างมันครับผมกลับหนีครับผมไม่ไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ